เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน อย่าเพิ่งลงทุนอะไรหนักๆ ควรสำรองเงินไว้ เพราะรายจ่ายรออยู่ข้างหน้า เรื่องของการงานอาจมีปัญหาบ้างหากต้องทำงานเป็นหมู่คณะ หรือทำงานร่วมกับคนหมู่มาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็น้อยใจคนรัก เพราะเรื่องบางเรื่อง แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ ส่วนคนโสดมีโอกาสจะมีเกณฑ์พบรักใหม่ในโลกออนไลน์เป็นสื่อให้คุณในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ยังไม่ควรสร้างภาระหนี้สินเพิ่มในช่วงนี้ เรื่องของการงานมีเรื่องบางอย่างที่คุณต้องว้าวุ่นใจ คิดวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น ซึ่งทำให้คุณต้องเครียดไปเปล่าๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความสุขดี เพราะต่างคนต่างเข้าใจกัน ส่วนคนโสด เหมือนคนโสด แต่ก็ไม่ได้โสดสนิท เพราะกำลังคุยกับใครบางคนแบบเงียบๆ แบบไม่เปิดเผย สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้จะหมดเงินไปกับการซื้อของหนัก โดยเฉพาะซื้อของออนไลน์ เรื่องของการงานมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ แต่ต้องใจเย็นๆ เพราะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแบบทันทีทันใด เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์จะวางแผนทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนรัก ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้พบปะพูดคุยทำความรู้จักกับใครบางคน ซึ่งคุณคุยไปอย่างนั้นแหละ แต่ใจลึกๆแล้วไม่ได้รู้สึกอะไร สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีรายจ่ายบ้าง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะคุณจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงาน การงานดูเผินๆเหมือนราบรื่นดี แต่จริงๆแล้วกลับมีเรื่องบางอย่าง ที่ทำให้คุณกังวลใจในตอนนี้ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความสัมพันธ์ผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นในใจที่ไม่อยากให้คนรักได้รับรู้ ส่วนคนโสด การงานช่วงนี้จะนำพาคนดีเข้ามาในชีวิตของคุณ กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ยังไม่เหมาะสมแก่การลงทุน ควรเน้นการออมไว้ก่อน ไว้วันหน้าดวงดีแล้วค่อยลงทุนก็ยังไม่สาย เรื่องของการงานมีเกณฑ์มีชัยชนะเหมือน เหนือศัตรูคู่แข่งทั้งปวง หากช่วงนี้มีการแข่งขัน สมัครงาน หรือเสนองานก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังสามารถครองรักกันไปได้เหมือนเดิม ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสด มีเกณฑ์จะพบคนดีที่นานๆจะได้เจอสักที สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่จะมีเรื่องให้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อของเข้าบ้าน หรือมีภาระผ่อนบางอย่างเท่านั้น เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะจะมีปัญหาส่วนตัวหน่วงอยู่ในใจ จนทำให้กำลังใจบั่นทอนและส่งผลทำให้คุณทำงานไม่เต็มที่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ต่างคนต่างอยู่ มีคู่ก็เหมือนไม่มี ส่วนคนโสดมุ่งหน้าหาความสำเร็จมากกว่าหารักแท้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินค่อนข้างมีเสถียรภาพมาก เพราะช่วงนี้คุณรู้จักที่จะเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคต เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะรับผิดชอบงานใหม่ หรือต้องทำกิจกรรมบางอย่างที่คุณไม่ค่อยได้ทำมาก่อน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คู่รักคอยสนับสนุนคุณในทุกๆสิ่งทุกๆด้าน ส่วนคนโสดจะได้รู้จักคำว่ารักก็คราวนี้แหละ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ